สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็พาพ่อใหญ่ขึ้นมาบนภูเขาคือเก่าเนาะจ้าเบิ่งหมอกพี่น้องเอ้ยข้อยสิเหลียวเห็นเห็ดบ่ล่ะพี่น้องข้อยสมาอยากเข้าป่าเก็บเห็ดแท้บัดนี้เบิ่งแหน่พ่อใหญ่ก็อยากกลับบ้านแต่ข้อยบ่กลับพุ่นต้าวไปต้าวไปอยู่พุ่นพี่น้องเพิ่นเครียดให้ข้อยว่าข้อยหมอกปานใดฝนตกปานใดก็ชวนเข้าแต่ป่าพันนะก็คนมักเนาะพี่น้องเนาะแต่ถ้าเฮาบ่กลับเราก็ต้องไปนำเฮาล่ะพี่น้อง สู้ไปนำเฮา <laughs> ฝรั่งย้านหมอกย้านฝน แต่คนไทยบ่ย้านเด้อจ้าขอให้ได้เข้าป่าเนาะจ้าเนาะเข้าป่ามันละม่วนเทิงอั่นได้ไปสูบเอาอากาศในป่าเนาะจ้าเนาะเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ตอนข่อยลงจากภูเขา ตอนข่อยเข้าป่าเก็บเห็ดนะมืดอันหมอกเต็มบัดพอข่อยลงจากภูเขาพอข่อยเซาเก็บเห็ดฟ้าแจ้งจ่างป่างพี่น้องเอ้ยข่อยละนายฟ้าฝนยามข่อยสิขึ้นไปละหมอกท่วมจนเหลียวสิบ่เห็นบัดพอข่อยเซาเก็บเห็ดลงมาจั่งใดฟ้าแจ้งจ่างป่างพี่น้องเอ้ยเป็นตาหน่ายฟ้าฝนคักฟ้าแจ้งจ่างป่างพี่น้อง ช่วงข่อยเก็บเห็ดอยู่นะฟ้ามืดหมอกคลุมเหลียวจนสิบ่เห็นบัดพอข่อยเซาเก็บเห็ดข่อยย่างลงมาจั่งใดฟ้าแจ้งจ่างป่างทำร้ายจิตใจกันมากเลยยามข่อยขึ้นไปเก็บเห็ดฝนชอบสิฝนตกพอเฮาอั่นเซาเก็บเห็ดแล้วฟ้าแจ้งจ่างป่างพี่น้อง มื้อนี้มันเป็นวันอังคารเนาะรถคนบ่หลายถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์รถคนจะมาหลายทั้งมื้อเช้าฝนมันครึ้มฝนฟ้ามืดคือฝนสิตกคนเลยบ่ขึ้นมาบนภูเขาหลายจ้ะ ขึ้นมาสูบอากาศบนภูเขามันก็สบายเนาะพี่น้องเนาะกลับบ้านแล้วจ้า ภูเขาอันป่าหลายหลายดอกพี่น้องเห็ดหั้งบ่ออกพี่น้องภูเขาหลายโพดเห็ดบ่ออก ออกก็ออกว่างเดียวพี่น้อง เห็ดก็แฮ่งหายากอยู่ร้านอาหารก็ปิดเพราะว่าอากาศมันหนาวพี่น้องพ่อใหญ่บอกว่าเดือนนี้ยังได้หนาวเพิ่นว่าปกติมันต้องร้อนแล้วก็ฝนตกแต่นี่หนาวแม่พี่น้อง หนาวมาสองมื้อแล้ว